สนับสนุนโดย บริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนกรุงไทย OR บีเกรียมพาวเวอร์ ธนาคารไทยพาณิชย์ ไทยประกันชีวิต Absolute Clean Energy Aqua Corporation
ประเด็นหลักของเราในช่วงนี้นะครับตามที่ได้เกริ่นได้โปรยหัวไว้เมื่อครู่นะฮะเรามีนัดหมายพูดคุยกับอีกหนึ่งหุ้นน้องใหม่นะฮะ IPO ที่จะเข้ามาทำการซื้อขาย
อือฮึ
นะฮะ ในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะฮะในวันที่ 8 ธันวาคมที่จะถึงนี้
ครับ
ราคา IPO อยู่ที่3บาท70 สตางค์นะครับบนสมมติฐาน PE คิดจากนะฮะearning ย้อนหลัง 4 ไตรมาสเนี่ยอยู่ที่ 15.4 เท่านั่นคือบริษัทศักดิ์สยามลีสซิ่งจำกัดมหาชน
อืม
หรือว่าหุ้น SAK
อืมนะฮะ
พูดถึงศักดิ์สยามอย่าไปนึกถึงศักดิ์สยามอื่น
อา
เอาเป็นศักดิ์สยามลีสซิ่งนี่นะฮะ
ครับ
SAK
อือฮึ
IPO 3บาท70 ครับ PE 15.4 เท่า
ครับ
เทียบเคียงกับกลุ่มนะฮะหรือว่าธุรกิจที่คล้ายกัน
อือฮึ ครับ
อย่างเมืองไทยแคปิตอลนะฮะปัจจุบันอยู่ที่ 26 เท่า
ครับ
ศรีสวัสดิ์คอร์ปอเรชั่น
อือฮึ
20.1 เท่า
อืม
ดูแล้วราคามี discount ส่วนตัวธุรกิจนั้นจะมีความแตกต่างจากเมืองไทยแคปิตอลจากศรีสวัสดิ์อย่างไร
ครับ ครับ
นะเอาตรงนั้นเป็นมาตรฐานเนื่องจากว่านักลงทุนนะฮะท่านผู้ชมท่านผู้ฟังเนี่ย
ครับ
คงจะรู้จักทั้งสองหุ้นนั้นเป็นอย่างดีอยู่แล้ว
ครับ
ตั้งไว้เป็นบรรทัดฐานดูว่าศักดิ์สยามแตกต่างอย่างไรมีความเหมือนอย่างไรนะฮะและก็
ครับ อือฮึ อา
PE ที่มี discount ตรงนี้ถือว่าสมเหตุสมผลหรือไม่นะฮะเดี๋ยวเราจะไปนะฮะกันที่คุณศิวพงษ์บุญสาลีกรรมการผู้จัดการบริษัทศักดิ์สยามลิสซิ่งจำกัดมหาชนหรือว่าหุ้น SAK นั่นเองนะครับสวัสดีครับคุณศิวพงษ์ครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
คุณศิวพงศ์ครับก็เริ่มต้นในตัวของศักดิ์สยามก่อนนะครับอยากจะแนะนำนะฮะว่าทำธุรกิจอะไร การดำเนินธุรกิจในช่วงที่ผ่านมาเป็นอย่างไรนะฮะรวมถึงแนวโน้มผลการดำเนินงานต่อจากนี้จะเป็นเช่นไรครับเชิญฮะ
ครับ ของเรานี่เป็นสินเชื่อนะครับเป็นผู้ให้บริการสินเชื่อแก่ประชาชนโดยทั่วไปครับเป็นสินเชื่อที่อยู่ภายใต้การกำกับ ของธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับ
ครับ
โดยหลัก ก็จะเป็นสินเชื่อทะเบียนรถนะครับสินเชื่อนาโนไฟแนนซ์สินเชื่อส่วนบุคคลแต่จะมีอีกประมาณ
อือฮึ ครับ
1% ที่เป็นสินเชื่อเช่าซื้อครับเป็นสินเชื่อเช่าซื้อรถจักรยานยนต์ใหม่ครับ
อือฮึ ครับ ครับอืม
โอเคถ้าแบ่งเป็นสัดเป็นส่วนนี่แต่ละประเภทนั้นอยู่กันที่ประมาณสักกี่เปอร์เซ็นต์ฮะ
ครับสินเชื่อเกือบจะทั้งหมดนะครับส่วนใหญ่จะเป็นสินเชื่อที่มีหลักประกันคือเป็นสินเชื่อทะเบียนรถอยู่ประมาณ
ครับ
86-87% นะครับ
โอ้
อืม
เป็นสินเชื่อนาโนไฟแนนซ์ประมาณ 9% สินเชื่อส่วนบุคคลประมาณ
อือฮึ
3% ครับแล้วก็ที่เหลืออีกประมาณ 1% นี่จะเป็นสินเชื่อเช่าซื้อครับ
โอเคหลักๆเราเป็นทะเบียนรถยนต์นะครับเป็นการจำนำทะเบียนรถถูกต้องไหมฮะ
อืม
ถูกต้องครับจากพอร์ตทั้งหมดนี่ประมาณ
อืม
6,000 ตอนนี้น่าจะประมาณ 6,300 ล้านละครับ
อืม
6,300 ล้านอันนี้รวมทุกประเภทเลยถูกต้องไหมครับ
ถูกต้องครับ
อืมโอเคโอเคที่มองในแง่ของตลาดบ้างครับเราก็มีเจ้าใหญ่ที่คุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่หลายเจ้านะฮะของศักดิ์สยามเราเนี่ยมีพื้นที่ทำเลในการทำมาหากินแตกต่างกันไปอย่างไรบ้างฮะ
ครับ อือฮึ
ครับเป็นที่ทำมาหากินนะครับขอบคุณครับ
ฮะ
สาขาของเรานี่ตอนนี้มีอยู่ประมาณ519 แห่งนะครับก็จะอยู่ในภาคเหนือนะครับภาคกลางแล้วก็ภาคอีสานตอนบนครับ
อือฮึ อือฮึ
สำนักงานใหญ่ของเรานี่อยู่ที่อุตรดิตถ์นะครับก็
อืม
อือฮึ
เราก็เลยขยายมีฐานลูกค้าอยู่ในภาคเหนือแล้วก็ภาคกลางแล้วก็ภาคอีสานตอนบนนี่ค่อนข้างจะมากหน่อยนะครับ
อืม อืม
ก็กำลังขยายสาขาลงไปอย่างภาคกลางนะครับภาค
อืม
ตะวันภาคอีสานทางตอนล่างแล้วก็ภาคตะวันออกครับ
อืมฮึ
อืม
โอเคเมื่อครู่ขออภัยนะครับจะหมายถึงว่าพื้นที่ที่เรามีความชำนาญการเป็นพิเศษอะนะฮะ โอเค so แต่ถ้าฉะนั้นแล้ว519แห่งถูกต้องไหมฮะนี่คือสาขาทั้งหมด
ครับถูกต้องครับ
อืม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 
อืม โอเคฮะ
ครับ
ถ้ามองว่าจุดแข็งของเราฮะจุดเด่นของเราถ้าไปเทียบกับเจ้าใหญ่ๆเนี่ยถามว่าเรามีความชำนาญการพิเศษอย่างไรหรือว่ามีบริการที่มันพิเศษอย่างไรที่ทำให้เราเนี่ยดูแล้วนะฮะอาจจะเป็นตัวเลือกที่ประชาชนทั่วไปหรือว่าลูกค้าเขาจะให้น้ำหนักเป็นลำดับต้นๆนะฮะ
ครับคือของเรานี่ก็เป็นบริการสินเชื่อนะครับก็ จะทำธุรกิจเนี่ยจะคล้ายๆหรือว่าใกล้เคียงกันกับ ใช้คำว่ารุ่นพี่และกันทั้งสองเจ้าที่ได้กล่าวชื่อมาเมื่อสักครู่นะครับ
อือฮึ
อือฮึ
วันนี้ที่เราจะเข้าตลาดก็คือเรามีขนาดนะครับไม่ว่าจะเป็นจำนวนสาขาก็ดี
อือฮึ
ครับ
ปริมาณ ลูกค้าขนาดพอร์ตลูกหนี้ก็ดีเนี่ยก็ประมาณมันเคียงกันกับเมื่อตอนที่รุ่นพี่เขาเข้าไปเมื่อประมาณ6หรือ 7 ปีที่แล้วนะครับครับ
อือฮึ อือฮึ ครับครับ
การดำเนินธุรกิจของเราเนี่ยในสิ่งที่เราทำอยู่เนี่ยอันนี้เรา มันมีการแข่งขันกันมานานเพราะว่าอยู่ในธุรกิจเดียวกันลูกค้าก็
ครับ
เป็นเรียกว่าเป็นกลุ่มเดียวกันนะครับ
อือฮึครับ
สำหรับการแข่งขันนี่เราก็มาดูว่าของใครเนี่ยจะสามารถที่จะหาลูกค้าแล้วก็
อือฮึ
จะรักษาลูกค้านะครับของตัวเองเอาไว้ได้นะครับซึ่งศักดิ์สยามก็มีการที่จะ
อืม ครับ
สามารถที่จะลูกค้ารักษาลูกค้าไว้ได้ค่อนข้างจะเหนียวแน่นนะครับแล้วก็สามารถที่จะมีลูกค้าเพิ่มเข้ามาได้เป็นประจำทุกเดือนครับ
อือฮึ
อืม
อืมครับ
ทีนี้ในส่วนของการแข่งขันกันเนี่ยนะฮะใน ยกตัวอย่างเช่นธุรกิจจำนำทะเบียนรถยนต์นี้คือดอกเบี้ยนี่ยังเป็นปัจจัยสำคัญไหมฮะคืออัตราดอกเบี้ยที่คิดกับลูกค้า
ดอกเบี้ยหมายถึงว่าจะถูกจะแพงจะมีผลต่อการตัดสินใจของลูกค้าหรือเปล่าใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
อือฮึ
ครับคือถ้าผมต้องเรียนอย่างนี้ว่าถ้าไม่ได้ต่างกันมากเช่นต่างกัน 5% 10% เนี่ยไอ้ตัวนี้ผมคิดว่ามันไม่ได้มีผลมากนะครับ
อือฮึครับ
เพราะว่ามันยังมีปัจจัยอื่นๆเช่นในเรื่องของวงเงินก็ดีนะครับ
อือฮึ
ในเรื่องของเงื่อนไข ในการชำระค่างวดก็ดีนะครับรวมถึงในเรื่องของ
ครับ
วิธีการให้บริการนะครับเช่นในการวิธีการออกไปติดตามลูกค้า
อือฮึ ครับ
การมีปฏิสัมพันธ์ต่างๆกับลูกค้าครับ
อือฮึ
อือฮึ
มันยังมีปัจจัยอื่นๆอยู่อีกค่อนข้างเยอะครับ
อืมโอเคซึ่งของเราตรงนี้ถือว่าทำได้ดีไหมฮะ
อืมครับ
คุณศิวพงษ์ฮะ
ก็ที่ผ่านมานี่เราก็มีการเติบโตได้โดยตลอดแม้ว่าจะยังไม่ได้เข้าตลาดนะครับทีนี้ข้อมูลย้อน
อืม
ครับ
หลังไปเอาสัก3 ปีก็แล้วกันตามที่ได้เปิดเผยเอาไว้
อืม
ใน filing อันนี้เราก็มีการเติบโตทั้งในเรื่องของปริมาณลูกค้านะครับขนาดพอร์ตนะครับระดับรายได้รวมถึงผลกำไรสุทธินะครับ
ครับ อือฮึ
ครับ
ก็เติบโตมาได้ก็โดยเฉลี่ยก็ประมาณอยู่ที่ประมาณ 30% ราวๆนี้นะครับเป็นมาอย่างนี้โดยต่อเนื่องมาโดยตลอดครับ
อือฮึ อือฮึ ครับครับเอ๊ะในแง่ของคู่แข่งนิดหนึ่งฮะตอนนี้เห็นก็มีเรื่องของทาง ธนาคารอย่างออมสินเนี่ยฮะลงมาเล่นในตลาดตรงนี้ด้วยและอัตราดอกเบี้ยดูเขาประกาศออกมาเนี่ยตรงนี้เนี่ยเรารับมือยังไงดีฮะ
ครับ เรื่องของการที่ออมสิน จะลงมาก็เรียกว่าสร้างร่วมมือกับ
ครับ
อีกที่หนึ่งก็แล้วกันนะครับก็จะสร้างเป็นบริษัทลูกขึ้นมาใช่ไหมครับครับก็ตรงนี้เรายังเรียกว่าคงจะต้องรอดูความชัดเจนของข่าวที่เขาจะแถลงออกมาว่า
อาครับ ครับ อืม อือฮึ
ลูกค้าของบริษัทที่ว่าเนี่ยก็จะเป็นลูกค้ากลุ่มไหนนะครับเช่นจะเป็นลูกค้าของออมสินลูกค้าเดิมของออมสินเองหรือว่าจะเป็นลูกค้าเดิมข
ครับ อือฮึ อือฮึ
อืม
องบริษัทเดิมนะครับอันนี้ผมยังไม่สามารถที่จะพูดได้มากไปกว่านี้นะครับแล้วก็
ครับครับ
อืม
ครับ
รอดูความชัดเจน
อือฮึ
แต่ถามว่าปัจจัยในเรื่องของอัตราดอกเบี้ยที่เขาประกาศออกมา
ครับ
ก็คงมีผลบ้างนะครับมีผลบ้างอันนี้
อือฮึ
ฮะ
ก็ต้องรอดูว่าเขาจะลงมาทำเน้นสินเชื่อที่เป็น ผลิตภัณฑ์ตัวไหนนะครับเช่นจะไปทำรถเล็กรถใหญ่หรือว่า
อือฮึ อือฮึ
จะเป็น รถที่มีอายุขนาดไหนนะครับอันนี้ต้องดูกันต่อไปอีกสักนิดหนึ่งครับ
อ๋อ ครับอืมๆ
อืม ทีนี้ผมเรียนถามเช่นนี้ครับอย่าง ของเจ้าใหญ่สองเจ้ากับของเราเนี่ยนะฮะคือจะบอกมันมีความแตกต่างในแง่ของกลุ่มลูกค้าอย่างไรบ้างครับคุณศิวพงศ์
ครับ
คือถ้าจะพยายามจะแบ่งกลุ่มนะฮะ
ครับไม่น่าจะแตกต่างกันมากครับเพราะว่าถ้าดูจาก
อืม
การที่เราเปิดสาขาเนี่ยเราก็จะเปิดสาขาอยู่ในทำเลที่ว่าใกล้ๆกันนะครับจุด
ติดกันเลย
อืม
ถ้าบางที่ก็ติดกันเลยครับจะผนังห้องติด
อือฮึ
อืม
กันนะครับครับ
ครับอือฮึ
แล้วก็ลูกค้าก็ เข้ามาปุ๊บก็จะเห็นเราอยู่ใกล้ๆกันครับประเด็นก็คืออยู่ที่ว่า
อืม
ครับ
ของเราเนี่ยเวลาลูกค้าเขาไม่ได้เดินเข้ามาหาเรานะครับเราต้องเป็นฝ่ายที่เข้าไปหาลูกค้าแล้วก็ให้เขาแนะนำบอกต่อกันมาครับเราสร้าง
อือฮึ อือฮึ
ครับ
ลูกค้าได้โดยวิธีการอย่างนี้นะครับ
อืม
ขึ้นอยู่กับว่าลูกค้าเขาพอใจแล้วก็มีความประทับใจนะครับกับการใช้บริการที่ไหนแล้วเดี๋ยวเขาก็บอกกันไปปากต่อปากครับ
อืมโอเคคือเป็นกลุ่มลูกค้าที่ใกล้เคียงกันเลยก็คือมันอาจจะมีทับซ้อนกันอยู่บ้างละ
อืมๆ
ครับก็มีบ้างครับลูกค้าบางทีเขาก็ย้ายสลับไปสลับมานะครับแต่ว่าไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยครับ
ฮะฮะ ครับเฮ้ยเรียนถามฮะของเราเนี่ยโดยเฉลี่ยอย่างถ้าเป็นตัวจำนำทะเบียนรถยนต์เนี่ยปกติเราคิดอัตราดอกเบี้ยโดยเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณสักเท่าไหร่ครับ
ครับ
ถ้าเป็นสินเชื่อทะเบียนรถเนี่ยเพดานที่ธปท.นะครับกำหนดเอาไว้คือตอนนี้มันเป็นสินเชื่อภายใต้การกำกับของธปท.แล้ว
อืม
ครับครับ
นะครับ
อืม
เริ่มเป็นมาตั้งแต่เมื่อปีที่แล้วคือปี 2562 นะครับ
อือฮึครับ
อืม
ก็แต่เดิมในเพดานมันอยู่ที่ 28% แต่ว่าพอมันมีวิกฤตการณ์โควิดแล้วก็มันมากระทบกับ
อือฮึ
เรียกว่าสภาวะทางเศรษฐกิจนะครับ
ครับ
ธปท.ก็ปีประกาศลดเพดานลงมาเหลือเป็นไม่เกิน 24% ครับ
อืม
ตรงนี้นี่ไม่ได้กระทบกับศักดิ์สยามมากเพราะว่าแต่ไหนแต่ไรเราก็ไม่ได้ชาร์จเป็นเพดานเดิมที่ธปท.กำหนดอยู่แล้วนะครับครับ
อืมครับ
อันนี้ก็ต้องดูนโยบายของภาครัฐต่อไปว่าในปีต่อๆไปเนี่ย ทางธปท.จะเห็นควรที่จะลดเพดานดอกเบี้ยลงมาหรือเปล่าเพื่อเป็นการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะครับ
อืม
ฮะ
แต่
ครับ
นอกจากเรื่องของดอกเบี้ยแล้วเนี่ยทางธปท.ก็มีเจตนาดีนะครับก็อยากจะสร้างเขาเรียกว่าให้ความช่วยเหลือแล้วก็สร้างความเป็นธรรม ในการให้บริการมากขึ้นก็ยังมีมาตรการอื่นๆเช่น
อืม
ครับ
เรื่องของการ ไม่ให้เก็บค่าธรรมเนียมนะครับ
อือฮึ
ที่ว่าเป็นการ ที่ สำหรับหนี้ที่ยังไม่ถึงกำหนดชำระแล้วลูกค้าต้องการจะปิดบัญชีก่อนก็ไม่ให้ไปเก็บค่าธรรมเนียมในส่วนที่เหลือนะครับหรือว่าควบคุมวิธีในการที่จะตัดชำระต่างๆอันนี้มันก็จะ
อือฮึ ครับ
อืม
เริ่มเกิดขึ้นมาในปีนี้แล้วก็ในปีหน้าครับ
ครับแต่ที่
คือธปท.ก็เข้ามาดูแลหลายส่วนอยู่ครับ
ครับของเรานี่โดยเฉลี่ยนี่เกินกว่า 20%ไหมฮะที่เคยเก็บในอดีตที่ผ่านมา
อันนี้ต้องขอเรียนว่าโดยเฉลี่ยเนี่ย จะอยู่ที่ประมาณ 20% ต้นๆครับ
20
อืม
มันจะมีผลิตภัณฑ์บางอย่างที่เราคิดดอกเบี้ยก็จะไม่ถึงนะครับบาง
ต้น
อืม
อย่างก็
ครับ
อาจจะเป็น 20% หรือว่าอาจจะใกล้ 24% มันขึ้นอยู่กับ
ๆ
อือฮึ
ประเภทของลูกค้านะครับประเภทหลักประกันที่เขาเอามาครับ
ครับ
ครับ
อืม
อายุ
ครับ
ของมันเป็นต้นนะครับครับ
ครับ
โอเคก็อยู่ที่การประเมินความเสี่ยงนั่นแหละเสี่ยงมากเสี่ยงน้อยเสี่ยงมากก็คิดแพงหน่อย
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
อื
ครับครับครับเอ๊ะมีอยู่ส่วนหนึ่งที่ผมเห็นตัวเลขออกมาในงวด9เดือนที่ผ่านมาฮะ
ม
Net Profit Margin 33.6 เอ๊ะตรงนี้มาจากไหนบ้างครับดูแล้วอัตรากำไรสุทธินี่ค่อนข้างจะสูงเลยทีเดียวฮะ
อ๋อเพราะว่าอย่างที่เรียนให้ทราบครับก็คือธปท.เพิ่ง มากำหนดเกณฑ์นะครับในการที่จะปรับเพดานดอกเบี้ยลงมาจาก
อ๋อ
28 เหลือ 24 ตัวเลขนี้มันก็เป็นตัวเลขที่สะสมมาตั้งแต่ต้นปีประการหนึ่งแต่อีกประการหนึ่งก็คือเรามีเมื่อกี้ที่เดินก็คือประมาณ
ครับ
10 กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันเป็นสินเชื่อ
อือฮึ
ส่วนบุคคลแล้วก็เป็นสินเชื่อนาโนไฟแนนซ์นะครับซึ่งดอกเบี้ยสินเชื่อนาโนไฟแนนซ์ของเรานี่ก็ตอนนี้ก็ยังสูงกว่า
อา ครับ อือฮึ
24% อยู่ครับ
อ๋อครับครับอ๋อมันก็เลยได้จากตรงนั้นแหละเข้ามาทำให้ตัวอัตรากำไรสุทธิมันดูสูงขึ้นไปด้วยถูกเปล่าครับ
ครับเพราะว่าสินเชื่อนาโนไฟแนนซ์นี่ เราก็ตั้งใจให้กับประชาชนที่เขาเอาไปใช้ทำอาชีพหลักอาชีพเสริมนั่นนะครับแต่ว่ามันเป็นสินเชื่อ
อือฮึ
อือฮึ
ที่ไม่มีหลักประกันก็อาจจะยังมีความจำเป็นอยู่บ้างที่จะต้อง
อืม
คิดอัตราดอกเบี้ยที่สูงขึ้นไปอีกสักนิดหนึ่งครับเพื่อ
ฮะ
อืม
ชดเชยกับความเสี่ยงที่เพิ่มขึ้นครับ
ครับโอเคเรียนถามทิ้งท้ายฮะคุณศิวพงศ์ดูในเรื่องของต้นทุนทางการเงินของเราบ้างคือด้วยสถานการณ์ที่มันเป็นอยู่แบบนี้แล้วก็รัฐเองมีความพยายามที่จะคลอดนโยบายต่างๆออกมานั้นเนี่ยนะฮะมีแนวโน้มมากน้อยอย่างไรที่ต่อไปเนี่ยต้นทุนทางการเงินของเราคือดอกเบี้ยมันอาจจะลดลงทำให้การปล่อยสินเชื่อของเราเนี่ยมันสามารถคิดอัตราดอกเบี้ยกับลูกค้าได้ถูกลงนะฮะ
อ๋อครับ
ครับต้องขอตอบเป็นสองส่วนกันแล้วกันนะครับ
ครับ
คือต้นทุนของ ผู้ให้บริการอย่างเราเนี่ยมันประกอบด้วย3ส่วนหลักๆต้นทุนทางการเงินอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งละนะครับ
อือฮึ
ครับ
เช่นต้นทุนดอกเบี้ยจากสถาบันการเงินที่เรากู้ยืมมาครับ
อือฮึ ครับ
กับต้นทุนที่เป็นหลักๆอีก2ส่วนก็คือต้นทุนทางด้าน ในการดำเนินงานเพราะว่าเรา
อืม
ครับ
ใช้พนักงานเยอะเรามีสาขาเยอะนะครับเนื่องจากว่าสินเชื่ออย่างที่เราทำอยู่เนี่ยมันต้อง
อือฮึ
เป็นสินเชื่อแบบที่ว่าคนถึงคนนะครับเราต้องใช้พนักงานในการที่จะต้องลงไปพบกับลูกค้าแล้วก็ในการที่จะสร้างความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดนะครับในการติดตามนะครับอันนี้จะเป็นต้นทุนที่ค่อนข้างจะเป็นต้นทุนหลักนะครับ
ครับ อือฮึ อือฮึครับ อือฮึครับ
กับอีกส่วนหนึ่งก็คือต้นทุนทางด้านเครดิตก็คือ
อือฮึ
พูดง่ายๆคือ NPL เนี่ยแหละครับกับหนี้สูญหนี้เสียทั้งหลายเนี่ย
ครับ
นะครับอันนี้เป็นต้นทุนที่จะต้องระมัดระวังอันนี้ก็
ครับ
แล้วแต่ผู้ประกอบการแต่ละแห่งที่เขาจะกำหนดนโยบายมาอย่างไรแต่ของเราเนี่ยพยายามที่จะทำต้นทุนในเรื่องนี้ให้ต่ำ
อืม ครับ
นะครับต่ำที่สุดเท่าที่เราจะสามารถทำได้นะครับ
อือฮึ
อืม
เพราะว่าแต่เดิมนี้เราก็พูดง่ายๆก็คือเรามันเป็นธุรกิจของครอบครัวเป็น Family Business นะครับเราก็ต้องระวังเงินทุกบาททุกสตางค์นะครับที่เรานำมาใช้ไม่ให้เกิดเป็นของเสียขึ้นมาครับ
อืม อืม
อืม
ครับครับ
เอาละครับคุณศิวพงศ์ขอบพระคุณนะครับขอให้โชคดีในวันที่8ที่จะถึงนี้นะครับ
ครับด้วยความยินดีครับขอขอบคุณครับ
ครับ
ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดี
ครับ
คุณศิวพงษ์บุญสาลีครับกรรมการผู้จัดการบริษัทศักดิ์สยามลิสซิ่งจำกัดมหาชนหรือว่า SAK
ครับ